สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมหนุ่มศักดิ์ทุ่งกุลาครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เราพาท่านผู้ชมมานอกสถานที่เราจะพาท่านผู้ชมมาดูความมหัศจรรย์ของพืชชนิดหนึ่งนะครับที่หลายคนรู้จักกันดีท่านผู้ชมครับด้านหลังผมนี้คืออ้อย อ้อยเป็นพืชมหัศจรรย์มหัศจรรย์ยังไงครับมีประโยชน์นะฮะทุกสัดส่วนของอ้อยนี่ใช้ประโยชน์ได้หมดโดยเฉพาะถ้าพูดถึงน้ำตาลแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดไปถึงว่าน้ำตาลนั้นผลิตจากโรงงานแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับน้ำตาลเราผลิตจากไร่ อ้อยนะฮะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญและก็สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศปีหนึ่งเนี่ยนะฮะเรามีรายได้จากการส่งน้ำตาลไปขายยังต่างประเทศนี่ถึง สองแสน ล้านบาทเลยทีเดียวและก็เป็นการส่งเสริมให้กับพี่น้องมีอาชีพมีรายได้โดยเฉพาะจำนวนตัวเลขของพี่น้องที่ประกอบอาชีพในเรื่องของการปลูกอ้อยนี่ถึง หกแสน คนเลยทีเดียว นับว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้ อ้อยครับนอกจากจะนำมาผลิตน้ำตาลแล้วครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าอ้อยเรายังจะนำไปใช้ผลิตพลังงานโดยเฉพาะเอทานอลพลังงานทดแทนพลังงานที่หลายๆคนอาจจะนึกถึงภาพที่ว่าถ้าเป็นพลังงานนั้นเราจะเจาะไปใต้ดินแล้วก็ ดูดขึ้นมาแต่ พลังงานที่ว่านี้เราสามารถที่จะปลูกได้ปลูกบนดินนี่คือความมหัศจรรย์ของอ้อยเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงตอนนี้แล้วลำพังผมเพียงผู้เดียวนั้นก็ไม่สามารถที่จะสาธยายและก็ให้ความรู้ความกระจ่างกับท่านผู้ชมได้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับในส่วนของเจ้าหน้าที่ โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ที่จะมาให้ความรู้ความกระจ่างจะมาอธิบายในเรื่องของการปลูกนะครับไปจนถึงกระบวนการดูแลรักษากระบวนการเก็บเกี่ยวนะครับ ขั้นตอนเหล่านี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของบริษัทบุรีรัมย์วิจัยและพัฒนาอ้อยจำกัดเราไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาที่นี่
ฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็ได้มารู้จักกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย
ครับ
แล้วก็ดีใจที่ได้มาพบกับพี่พี่ชื่ออะไรฮะ
ยินดีครับอ่าผมชื่อสุรพลพวงเพชรนะครับอ่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะครับตำแหน่งหัวหน้าส่วนนะฮะหัวหน้าส่วนส่งเสริม
อืม ครับ อืม นะฮะในการที่จะส่งเสริมการปลูกอ้อยใน
ครับ
โซนที่มานี้เป็นพื้นที่ที่พี่รับผิดชอบอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาละฮะพี่อยากผมอยากจะรู้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของการปลูกอ้อยตั้งแต่การเตรียมดินไปจนถึงการเก็บเกี่ยว
อ่า
ผมจะทราบได้ยังไงฮะ
อ่าเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องอ่าตอบข้อซักถามกันคุยกันนะครับเชิญครับ
ครับยินดีครับพี่ฮะ ครับครับ พูดคุยกัน ครับ ครับพี่ครับขอบคุณครับ ครับคุณสุรพลครับ วันนี้เราได้ที่นั่งที่เหมาะเจาะเสียเหลือเกิน
ครับ อ่า
เรามาถึงตรงนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาพูดมาคุยกัน ท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะฮะวันนี้ผมและก็คุณสุรพลนะครับก็เมื่อสักครู่ก็แนะนำไปแล้วนะครับ
ครับ
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริม
ครับ
นะครับ ทางด้านโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ อยากจะให้คุณสุรพลนะครับได้พูดถึงในส่วนของประวัติความเป็นมาของ โรงงานของของบริษัทนะฮะว่าความเป็นมาเป็นเป็นไปอย่างไรครับ
ครับก็เมื่อก่อนนะครับก็เป็นอ่าโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับเป็นอยู่
ครับ
มานมนานนะครับ ในเมื่อเราได้ขยายนะครับในเรื่องของโรงไฟฟ้า
ครับ
นะครับและก็ในเรื่องของโรงปุ๋ย
อืม
นะครับเราก็เลยแยกตัวออกมานะครับเป็นบุรีรัมย์วิจัย
ครับ
นะครับตรงนี้ก็คือมาทำในเรื่องของกิจกรรม ในไร่อ้อยคือจัดหาวัตถุดิบ
ครับ
อย่างเดียว
ครับก็คือในส่วนนี้ก็คือบริษัทบุรีรัมย์และวิ
นะครับ
วิจัยและพัฒนาอ้อย
บุรีรัมย์ฮะ ครับผม
ครับ
ครับก็คือเราจะ นำพาชาวไร่ไปสู่กระบวนการนะครับทำอ้อยให้มีคุณภาพเข้าสู่โรงงานน้ำตาล
ครับนั่นคือเป้าหมายก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกการดูแลรักษา
นะครับ ครับ
รวมไปถึงการเก็บเกี่ยวตลอดจนนำอ้อยเข้าสู่โรงงานและก็ให้ได้คุณภาพ
ครับ
ให้ได้มาตรฐาน
ฮะ
นะฮะ ผลที่สุดก็คือ สร้างความพึงพอใจในส่วนของรายได้ให้กับชาวไร่นะครับนี่คือเป้าหมายหลักๆเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
คุณสุรพลครับทีนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการปลูกนะฮะทีนี้
การปลูก
เป็นยังไงบ้างครับอ้อยเนี่ยเป็นพืชชนิดที่เรียกได้ว่าปลูกยากปลูกง่ายยังไงเอาใจยากเล่นตัวอะไรยังไงนะฮะให้คุณสุรพลพูดถึงในจุดนี้นะฮะ
โอ้โหนะครับก็ อ่าเท้าความเก่าไปก่อนเลยนะครับเมื่อก่อนปลูกอ้อยโดยการใช้การขุด
ครับ
ใช้จอบ
อืม
ใช้เสียม
นั่นนั่นคือเมื่อก่อน
นะครับ อ่าเมื่อก่อนนะครับแต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันทำไมทำอ้อยลำบากอย่างนี้นะครับแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับ
อืม อืม ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการไถเตรียมนะครับเรามีรถแทรกเตอร์ใหญ่ที่เพียงพอ
อืม ครับ
นะครับการปลูกก็ใช้ระบบเครื่องปลูกนะครับก็คือมี เครื่องปลูกแล้วก็โรยปุ๋ยไปพร้อม
ครับ
แล้วก็ปรับปรุงดินไปพร้อมในชุดเดียวกัน
ครับ
เวลาเดียวกันเนี่ยนะฮะคือความง่าย อย่างหนึ่งนะครับที่เราได้พัฒนาครับ
ครับคุณสุรพลกำลังจะพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีบทบาท
ครับผม ใช่ฮะ
เมื่อก่อนนั้นคนเราจะถ้าจะพูดถึงเรื่องการปลูกอ้อยแล้วอาจจะนึกถึงความยากลำบาก
ใช่ครับ ฮะ
พอมาถึงปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีบทบาท
ฮะ ครับ
แล้วก็ในส่วนนี้ก็ความสะดวกสบายต่างๆ
ฮะ
ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยตอนนี้ก็หันมาปลูกอ้อยกันมากขึ้น
ใช่ครับ
เครื่องจักรกลที่ว่าเมื่อสักครู่นี้
ฮะ
เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินใช่ไหม
อ่าเตรียมดินนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปลูก
ครับ อืม
อ่าการควบคุมวัชพืชตอนนี้ก็เป็นเครื่องมือแล้วก็สุดท้ายก็คือการเก็บเกี่ยวเนี่ยมีรถตัดอ้อย
ครับ ก็คือเครื่องจักรเครื่องกลนี่เข้ามามีบทบาทตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มกระบวนการผลิต
พร้อมนะครับ อ่าใช่ครับผม
ตั้งแต่ปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยว
ครับ ครับ
นี่นะฮะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาเรามาพูดถึงในเรื่องของการปลูก
ครับ
ทีนี้ที่คุณสุรพลบอกว่าอ้อยเป็นพืชที่ที่ปลูกง่ายมันง่ายยังไงฮะ
ใช่ครับ เออก็คืออ้อยเนี่ยขอให้ตาดีก่อน นะครับ
ตาดีคือตาอ้อย
ตาดีคือตาอ้อยนะครับตาอ้อยเนี่ยถ้ามันดีสักอย่างทีนี้ขั้นตอนที่สำคัญก็คือการคัดเลือกพื้นที่
อืม ครับ การคัดเลือกพื้นที่
อ่า ครับผม
หลักๆแล้วนี่ครับพื้นที่ที่เหมาะในการปลูกอ้อยเป็นพื้นที่ยังไงฮะ
จริงๆแล้วอ้อยนี่มันปลูกได้ได้ทุกพื้นที่นะครับแต่อ้อยจะอ่าเขาเรียกว่าไว้ต่อได้นานหรือว่าอัตราการงอกการให้ความหวานต่างๆนี่
ครับ อืม นั่นคือ
มันจะเป็นดินร่วนปนทรายตรงนี้
ที่เราจะต้องคำนึงมาเป็นองค์ประกอบในการเลือกพื้นที่
ครับผม ฮะครับ
นะครับก็คือเราปลูกได้ทุกพื้นที่แต่ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ตรงไหนจะมีความเหมาะสม
ครับ
ในการที่จะให้ความหวานอะไรต่างๆอีกนะครับนั่นก็เป็นองค์ประกอบในการเลือกพื้นที่
ครับผม ใช่ครับ
นะครับมีหลักในการเลือกยังไงฮะ
อ่า อ่าก็ดูว่าแปลงนี้นะครับของชาวไร่ที่เราไปดูเนี่ย
ครับ
มันเขาเรียกว่าการเช็คดินก่อน
อืม
นะครับพื้นที่นี่สามารถปลูกได้หมดแหละ
ครับ
แต่ว่าดูว่าน้ำเคยท่วมขังนานไหมนะครับแล้วก็เราให้หน่วยงานที่ให้ความสำคัญอีกหน่วยหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
หน่วยงานวิชาการนะครับเขาก็จะมีการเก็บตัวอย่างดิน
หน่วยงานวิชา อ๋อเข้าไปตรวจเข้าไปเทสไปตรวจสอบ
นะครับ ครับไปไปตรวจสอบดูก่อนนะครับ
ครับว่าดินตรงนั้นเนี่ยมีความเหมาะสมน้อยมากน้อยเพียงไร
ธาตุอาหารครับผม
อืม
ตรงนี้สำคัญนะครับเมื่อเราได้พื้นที่ที่เหมาะสมแล้วนะครับหรือว่าไม่เหมาะสมมันขาดอะไร
ครับ อืม อืม
นะครับนั่นคือนั่นคือประเด็นที่จะถามว่าเราจะปรับปรุงดินไหม
ครับ
นะครับ
แต่ได้มาถึงพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยมันเหมาะสมยังไงฮะ
อ่าเหมาะสมในการปลูกก็คือหนึ่งนะครับสามารถที่จะอ่ามีความชื้นที่สามารถที่จะปลูกได้เลย
ครับ
นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่สองก็คือเราดูว่า อ่าเวลาเวลาปลูกไปเนี่ยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าวัชพืช
ครับ
อะไรบ้างที่อยู่ในตรงนั้นนะครับแล้วก็การไถเตรียมดินเราควรจะใช้การไถในระยะเวลาไหน
ครับ
นะครับ
แล้วการปรับสภาพดินนะฮะ
การปรับสภาพดินก็คือเราจะเอาจากหน่วยงานวิชาการที่เขา เก็บดินเนี่ยไปตรวจเช็คแล้วนะครับดินถ้าเราเป็นกรดสูงเราก็ปรับปรุงดินนะครับ
ครับ อืม ความเหมาะสมของอ้อยนี่จะดินที่อยู่ในระดับความเหมาะสมการปลูกจะอยู่ที่ระดับไหน
อ่าระดับ ห้าจุดค่า พี เอช นะครับอ่าค่า
นี่คือค่าพี เอช นะฮะ
พี เอช ก็คือความเป็นกรดเป็นด่างอ่าง่ายๆคือความเป็นกรดเป็นด่างนี่จะอยู่ที่
อืม อืม
ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า
ครับ
นี่เหมาะสมที่สุด
เหมาะสมในการปลูกอ้อย
ครับผม
นะครับแล้วก็สภาพพื้นดินหรือว่าพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนี่มันเป็นยังไงฮะ
เหมาะสม อ่าไม่เหมาะสมจริงๆแล้วก็มันจะเป็นดินที่เขาเรียกว่าดินเอียด
ครับ
ประมาณนี้ก็คือปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะงอกนะครับอันนี้ก็คือดินที่ไม่เหมาะสม
อื ม
นะครับในการปลูก
แล้วที่ว่านา ที่พอกระเทินหรือว่านาพอกระเทินเนี่ยมันเข้าข่ายไหมฮะ
อันนี้อย่างดีเลย อันนี้อย่างดีเลยนะครับ
มันอย่างดียังไงฮะในเมื่อพอกระเทินนี่ก็คือ
อ่า อ่าอ้อยมันอยู่ในสภาพที่ต้องการน้ำน้อยนะครับก็คือ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องการน้ำเยอะ
นี่คือธรรมชาติของอ้อย
นะครับนี่คือธรรมชาติของอ้อยเลยนะครับ
อืมอย่างนั้นพื้นที่ที่ต้องการน้ำน้อยเลยจะเป็นที่อาจจะเป็นที่เนินนะฮะหรือว่าไม่ต้องการมีน้ำขังก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะ
ครับ นี่แหละเหมาะเลยนะครับ
ต้องการน้ำน้อย
ครับ
ความมหัศจรรย์ของอ้อยปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายครั้งใช่ไหมฮะ
เก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง
อืม
นะครับอ่า
พอเราได้พื้นที่แล้วนะฮะตอนนี้เราเตรียมการเตรียมดินเราเตรียมยังไงฮะ
อ่าการเตรียมดินก็คือเราจะต้องเตรียมให้ให้ดินละเอียดนะครับโดยใช้ผานเจ็ด
ครับ ผานเจ็ดนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
นะครับ อ่าผานเจ็ดหรือผานสิบแปดครั้งแรกนะครับเราจะเปิดหน้าดินนะอยู่ในระดับคืบหนึ่งเนี่ย
ครั้งแรก ความลึกเท่าไหร่ฮะ
ประมาณนี้อ่าความลึกก็ลึกเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องใช้ผานเจ็ดนี่พรวนไปก่อน
อืม ครับ อืม
เสร็จแล้วเราก็ใช้ผานสามจาน
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญเราต้องไถให้ลึก
อืม
นะครับให้ได้หนึ่งครั้ง นะครับหรือว่าใช้อ่า ripper นะครับหรือว่า ripper ที่กดลงไปประมาณเจ็ดสิบเซนเนี่ย
ครับ
เพื่อระเบิดดินข้างล่างให้มันให้มันลึก
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเราต้องการให้รากอ้อยที่ลงไปหาน้ำ
อืม
นะครับที่อยู่ใต้ดินได้ลึกที่สุดนะครับ
ให้รากมันลงไปหาอาหารเข้าไปได้ลึกที่สุด
ฮะ ครับ ลึกที่สุด
นะฮะก็ขึ้นอยู่กับการระเบิดดิน
ครับ
กับถ้าดิน
อ่า
มีอัตราที่ ร่วนซุยหรือว่าทำให้รากชอนชัยไปได้ง่ายอ้อยก็จะเจริญเติบโต
ครับ ครับ ครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับแม้ว่าบางปีนะครับที่เห็นแล้งๆแต่ทำไมอ้อยไม่เหี่ยว
ครับ ครับ อืม
นั่นคือจุดเด่นที่เขาไม่ต้องการน้ำเยอะแล้วก็เราไถลึกให้ได้หนึ่งครั้งก็คืออ้อยมันจะมีรากสามระดับ
ครับ ครับ
อ่าระดับประมาณอ่าคืบหนึ่งเนี่ยก็คือรากที่หาอาหารนะครับ
อืม
เป็นรากพวกรากขนอ่อนนะครับอันดับที่สองก็คือทั้งหาน้ำและหาอาหาร
ครับ อืม
นะครับส่วนระดับสามนี่หาน้ำอย่างเดียว นะครับ
ก็ระดับรากที่มีความสำคัญก็จะเป็นระดับที่เท่าไหร่ฮะ
มันมันเท่าเท่ากันหมด
ถ้าเท่ากันหมด
นะเท่ากันหมดแต่มันความสำคัญมันจะต่างกันนะครับ
แบ่งเป็นสามระดับ อืม ครับ
ถ้ามีรากเยอะเท่าไหร่ก็หาอาหารได้ดีเท่านั้นถ้า
ครับ
ลงไปลึกเท่าไหร่ก็หาน้ำได้มากเท่านั้น
ทีนี้การ
นะครับ
การปรับปรุงหรือว่าการบำรุงดินเนี่ยนะฮะก่อนก่อนที่จะปลูกก็เห็นหลายพื้นที่ก็มีการปรับปรุงดินกันเขาทำยังไงฮะ
อืม อ่าการปรับปรุงดินก็เราเก็บตัวอย่างนะครับก่อนที่จะมีการปรับปรุงดินนี่ไม่ใช่อยู่ๆอยากไปปรับนะครับ
บางทีมันจะคลาดเคลื่อนกับ
อ่าก็คือ
ความเป็นกรดเป็นด่างใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเราวัดค่า พี เอช แล้วก็หน่วยงานวิชาการนี้ส่งดินไปตรวจเช็คว่ามีธาตุอะไรบ้าง
ครับ ถ้าขาดเราต้องเติมอะไร
อ่าก็คือ
ถ้ามีอยู่แล้วก็ต้อง
ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้แต่ว่าทำไมมันถึงไม่ปลดปล่อยออกมาอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นกรดเป็นด่างของดิน
ครับอืม ครับ อืม
นะครับเราก็อ่า นำดำเนินการโดยการให้ปูนขาวซึ่งโรงงานน้ำตาลตอนนี้ก็มีโรงปุ๋ยที่รองรับเรื่องนี้
ครับ อืม
โดยตรงเลยนะฮะ
ครับ
นะครับนี่คือการปรับปรุงดิน
การปรับปรุงดินนะทีนี้
นะครับ มีโดโลไมต์มีอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปช่วย
เพื่อที่จะให้ดินมีความเหมาะสมในการที่จะปลูกอ้อย
ครับ ครับผม
เอาละครับมาถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วนะฮะทีนี้ขั้นตอน เรามาถึงขั้นตอนการปลูกเลย
อ่า
ทำยังไงฮะก่อนปลูก
อ่าก่อนปลูกนะครับถ้าเป็นอ่าพื้นที่ที่มี สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ
ครับ
เขาก็จะดูนะครับว่าเราจะเริ่ม ปลูกตรงไหนนะครับ
อืม
ปลูกตรงไหนเริ่มร่องจากตรงไหนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือ
พื้นที่สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนี่ยหมายถึงว่าเราจะชักล่องจากแนวไหนไปแนวไหนใช่ไหม่
อาใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะปลูกในแนวยาว
อ๋อแนวยาว
แนวยาวนะครับแต่ถ้า
ถ้าเป็นพื้นผ้าก็ตามแนวยาวไป
นำแนวตามแนวยาวไปนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดก็คือดูความระดับสูงต่ำด้วยนะครับเราชักล่องไปทางที่มีความสูงความต่ำก็คือเวลานะครับน้ำมาอะไรประมาณนี้นะครับก็จะช่วยในการที่จะระบายน้ำได้ด้วย
ครับ อืม อืม หมายถึงว่าดูทิศทางการไหลของน้ำในการที่จะชักล่องให้ตาม
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ไปตาม
อ่า
แนวของการไหลของน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ ครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่ค่อนข้างจะต่ำอย่างเงี้ยนะครับก็คือเวลาน้ำมามันจะมีทิศทางที่น้ำลงไปนะครับอ่า
ครับ ครับ ครับนี่คือขั้นตอนการการปลูกคือการชักล่อง
ครับ ชักร่องครับเหมือนกันชักร่องก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เครื่องปลูกก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
มาถึงการชักล่องนะฮะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการปลูก